สวัสดีค่ะ น้องหวานจากห้างหุ้นส่วนจำกัดประเสริฐเจริญยนต์นะคะ วันนี้นะคะน้องหวานก็มาอยู่ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดประเสริฐเจริญยนต์สาขาศรีสะเกษสามแยกพืชสวนนะคะ วันนี้นะคะน้องหวานก็จะพามาอัปเดตสต็อกรถเล็กกันบ้างนะคะ ที่เรามีอยู่นะคะ ก็หลายยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda นะคะ Nissan Mitsubishi นะคะ เดี๋ยวน้องหวานจะมารีวิวคร่าวๆกันก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดแต่ละคันเป็นยังไง เดี๋ยวน้องหวานจะทำคลิปให้ดูเป็นแต่ละคันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลยนะคะ คันแรกนะคะเป็นเจ้านิสสันอเมร่านะคะ หนึ่งจุดสอง อี เอส นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ มาพร้อมกับสีขาวมุกสวยๆนะคะ คันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะน้องหวานจะพามาดูคันที่สองกันบ้างนะคะ เป็นเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี เอส นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ มาพร้อมกับแม็กแต่งยางใหม่นะคะ ข้างในเนี่ยเรียบหรูสวยหรูมากๆเลยนะคะ ใครได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะคันที่สามนะคะ เป็นเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี เอส คันนี้นะคะ ปี สองพันเจ็ด คันนี้นะคะเดิมๆเลยนะคะ มีการตกแต่งแค่ภายนอกนะคะ ใส่แม็กแต่งยางใหม่เท่านั้นเอง สภาพสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเจ้า Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีฟ้า คันนี้เป็นรถสภาพสวยๆ ราคาไม่แพงนะคะ อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเจ้านิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ ตัวรถนะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ซึ่งข้อดีของเกียร์ธรรมดา หนึ่งเลยนะคะ มีความทนทานสูง สอง ซ่อมบำรุงง่ายนะคะ สาม ประหยัดน้ำมันราคาไม่แพงแถมเลขไมล์ยังน้อยอีกด้วยนะคะ คันนี้ต่อไปนะคะ น้องหวานจะพามาดูรถเล็กสุดประหยัดน้ำมันตระกูล Honda กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะที่ทุกคนอาจจะยังสรรหาอยู่นะคะ เป็นเจ้า Honda Brio นะคะ หนึ่งจุดสอง วี นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง สภาพรถสวยมากๆนะคะ คันนี้นะคะค่ะคันต่อไปนะคะเป็นเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ Auto นะคะ ปี สองพันเก้า คันนี้นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับแม็กแต่งยางใหม่ สภาพรถสวยๆนะคะ ใครได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูด้านบนกันบ้างนะคะค่ะสำหรับคันที่แปดนะคะ เป็นเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพั พันสิบเก้า นะคะรถสภาพเดิมนะคะไม่มีทำสีไม่มีชนหนักมาแน่นอนมาพร้อมกับราคาน่ารักน่ารักเลยทีเดียวต่อไปนะคะจะพามาดูเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ เกียร์ออโต้ปี สองพันแปด นะคะมาพร้อมกับแม็กแต่งยางใหม่ขอบ สิบเจ็ด นะคะพร้อมสเกิร์ตรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้นะคะมาดูเจ้า Mazda สีแดงสวยๆคันนี้กันบ้างนะคะเป็นเจ้า Mazda สองนะคะเครื่อง หนึ่งจุดสาม นะคะ Sky Active นะคะ High Connect นะคะคันนี้นะคะเป็นตัวท็อปนะคะของเครื่องเบนซินเลยทีเดียวนะคะเป็นรถเดิมๆนะคะสีแดงสดใสมากเลยคันนี้นะคะใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะมาถึงไฮไลท์ของเรากันบ้างแล้วนะคะคันนี้นะคะเป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี Navi นะคะปี สองพันสิบสอง นะคะรถคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบสอง เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะวิ่งไม่ถึงแสนกิโลนะคะตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่นนะคะให้ลูกค้าเลือกนะคะอยู่สองโปรนะคะคือโปรแรกนะคะขับฟรีเก้าสิบวันนะคะแล้วก็โปรที่สองนะคะก็คือผ่อนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหกเดือนเลยทีเดียวนะคะทั้งสองโปรนี้นะคะออกรถเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นสำหรับวันนี้นะคะน้องหวานก็จะมารีวิวคร่าวๆให้ดูประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะมาดูรถนะคะสามารถมาดูรถได้ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดประเสริฐเจริญยนต์สาขาศรีสะเกษสามแยกพืชสวนนะคะข้างศูนย์คูโบต้าสำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถทักแชทสอบถามรายละเอียดได้ทางเพจรถเล็กเราได้เลยนะคะหรือว่าโทรสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นได้เลยค่ะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ